หลังจากที่เดินมาถึง ยอดข้างบนเขาเนี่ยนะ ก็จะมีเจดีย์ ข้างบนนะฮะ ก็จะมี ญาติพี่น้องเยอะมากครับลิงครับ นี่ครับ เกาะอยู่ตามหิน เต็มไปหมดฮะ ไม่ทราบว่ามองเห็นกันหรือเปล่า ลิงทั้งนั้นครับแม่ลูกมันอยู่ด้วยกัน อยู่เต็มทั้งต้นไม้ อยู่ตามโขดหินนะฮะ นี่คือบรรยากาศข้างบนนะฮะเดี๋ยวให้ดูวิว ก็จะมีเจดีย์ เจดีย์ประดิษฐานอยู่ข้างบน ก็จะมีรูปพระพุทธ องค์พระพุทธประดิษฐานอยู่ข้างในนะครับ นี่คือลานข้างบน หลังจากที่เดินขึ้นมาประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ขั้นตามบันไดขึ้นนะ เจดีย์ข้างบนนะ โอ้ตอนนี้ปิดไม่ให้เข้านะ ตอนนี้ทางวัดปิด เราก็เลยเข้าดูได้แต่ข้างๆ นี่คือข้างบนนะ ลิงเต็มไปหมดครับตอนนี้ ลิง นั่นก็ลิงฮะ มันอยู่คู่กันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูวิวข้างบนอีกนะเดี๋ยวจะเดินขึ้นบันไดไปข้างบนอีก โอ้เหนื่อยครับพี่น้อง <laughs> สำหรับคนที่เคยมาแล้วก็น่าจะพอรู้พอทราบ <laughs> วัด พระพุทธฉายนะครับ อยู่ที่อำเภอพระพุทธฉาย จังหวัดสระบุรีครับอยู่ใกล้ๆกรุงเทพนี่เองนะครับขับรถมา จากผมขับมาจากแถวรังสิตใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง ครับผมขับมาเรื่อยๆครับมาช้าไม่ได้รีบ เนี่ยฮะนี่บรรยากาศข้างบนนะฮะเนี่ย บรรยากาศข้างบน เดี๋ยวยังไม่สุดนะฮะต้องขึ้นไปให้สุดอีก เดี๋ยวขึ้นไปอีก บรรยากาศข้างบน ก็จะมีเจดีย์ ทั้ง เจดีย์ใหม่ก็เจดีย์เก่าครับน่าจะสา สร้างมานานหลายปีนะ แต่ก่อนน่าจะทาเป็นสีขาวล้วนนะฮะตอนนี้ก็ มีพวกฝุ่นเชื้อราเกาะติด ทำให้เจดีย์ดำ นี่ครับ บรรยากาศ นี่ครับเหมือนกับอยู่ในหุบเขาเลย อยู่กลางหุบเขาเนี่ย ให้ดู อันนี้น่าจะเป็นเจดีย์ใหม่ครับ ดูกระเบื้องสีเหลือง ทาสีใหม่ ค่อนข้างใหม่หน่อย น่าจะสร้างได้ไม่นานนี้ นี่ก็ลิง ลิงเต็มไปหมดฮะ นอนเรียงรายกันเต็มไปหมด ตามโขดหิน บนต้นไม้ก็มี เดี๋ยวเราไปดู วิวบรรยากาศข้างบนนะครับเนี่ย ไม่เหมาะกับคนที่ เป็นโรคลมโรคชักโรคอากาศไปยืนตามขอบนะอันตราย มันจะเป็นคล้ายๆหน้าผาเลย นะครับ บรรยากาศโดยทั่วไป เนี่ยมองเห็นจังหวัดสระบุรีได้เลยมองจากหุบเขานี่ก็เห็น เขตตัวเมืองชานเมืองสระบุรี ทุ่งนา เนี่ย จะมองเห็นทุ่งนาเนี่ย ทุ่งนาแล้วก็สันเขา ที่เป็นแนวเหมือนลูกคลื่นครับ เนี่ยขึ้นลงขึ้นต่ำ จุดนี้จะเป็นจุดชมบรรยากาศชมวิว พี่น้องคนไหนที่มาก็ มาถ่ายรูป อันนี้ได้นะครับถ่ายรูป นี่ครับบรรยากาศ คนพี่น้องเราที่มากินมาเที่ยวเอามาเที่ยว ก็จะมีมาอยู่เรื่อยๆนะครับวัดนี้ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศข้างล่างส่องไปข้างล่าง เนี่ย คนข้างล่าง ท่านใดที่ขึ้นไม่ไหวเขาก็จะขับรถตู้มา หรือรถกระบะรถเก๋งอะไรมาจอดอยู่ข้างล่างนี้ครับ จากพื้นที่ผม ถ่ายอยู่เนี่ยน่าจะสูงจากระดับที่พี่น้องเรายืนอยู่ น่าจะประมาณ หกสิบเมตร สูงขึ้นมาเนี่ยหกสิบเมตร หกสิบเมตรนะฮะ อ๋อสูง โอ้บรรยากาศดูครับหุบเขา นี่คือบรรยากาศ นี่คือบรรยากาศข้างล่างครับ ใครอยากมาถ่ายวิว ข้างบนนี้ก็มาถ่ายได้ นะครับ ก็จะเป็นหุบเขา เหมือนอยู่ในเวิ้งหุบเขาสักอย่างหนึ่ง เนี่ยมีลิงครับมีลิงเต็มไปหมดเลยนะ ลิงมัน มันคล่องครับ มันมีป่าแล้วมันก็ โอ้ลิงอาบน้ำด้วยมันเล่นน้ำด้วยนะ ลิงมันเล่นน้ำ โอ้สนุกของมันนะ เนี่ยฮะบรรยากาศ มองเห็น เนี่ย จังหวัดสระบุรีได้ครับตรงนี้ วิวถือว่าดีมากที่นี่ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ